ว้ายในที่สุดก็ได้เล่นรอห้องโคตรนานนะดูตาดูตาดูตาโอ้โหขนาดนี้รอห้องนะเนี่ยพอเข้ามาก็เจอแต่บอท สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat วันนี้เราอยู่ใน Free Fire นะครับทุกคนก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าผมก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่เล่น Free Fire เหมือนกันนะแต่ว่าเลิกเล่นไปประมาณเกือบปีกว่า2 ปีหน้ามาปีกว่านะครับก็แบบไม่ได้เล่นนานมากนะครับแล้วก็พอกลับเข้ามาเล่นก็นี่ อย่างที่เห็นเลยจะไม่มีแต่บอทก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมก็ rank Plat แล้วนะโคตรก็ไม่น้อยนะ rank Plat จะ rank ใดแล้วก็ไม่น้อยนะมีแต่บอทเลยดูดิโอ้โหมีคนไม่กี่คนเผลอๆไม่มีด้วยเผลอๆไม่มีด้วยนะคือแบบน้อยมากนะคนก็วันนี้จะมาลองเล่นสักนิดนึงนะผมตามไอดอลผมนี่นะไอดอล พี่เต้เซนไฟเยอร์นะเห็นเขาเล่น Free Fire ก็อยากมาลองเล่นดูเฮ้ยมีอยู่มีคนอยู่ มีคนอยู่มีคนอยู่เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงผมบอกเลยว่าบอทเกมนี้คือแบบ อะไรอะไรมันจะโหดป่านนั้นวะนะโหดกับผมอีกบอทนี่คือแบบยิงทะลุกำแพงนะโอ้โห หัวจะปวดกับเกม Free Fire นะคือแบบทำไมมันไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่เข้าใจเหมือนกันเมื่อก่อนนี้เป็นอะไรที่สนุกมากโหตอนนี้คือแบบ น่าจะพูดนะ บอทนี่โหดกว่าคนอีกผมลง rank นี่ตายเอาตายเอาเลยนะไม่ได้โดนคนยิงนะโดนบอทยิงอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่า โอ้โหเหลือ32คนแล้วเวลาบวกทีนี้เกมที่แล้วผมเล่นไปนะผมที่1นะผมที่1แต่ kill ไปแค่2เองนะแต่ว่าผมบวกไป10โอ้โห บวกไป10น้ำตาจีไหลบ่ะมาลองดูดีกว่าดูซิบอทมันจะตึงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าตึงจริงตึงจริงผมลองแล้วผมลองแล้วพูดเป็นงั้นแหละลองแล้วลองแล้วตึงจริงตึงไม่ไหวเลยนะบอทเกมนี้เป็นอะไรที่แบบไปเล่นกันแรงแดงเถอะนะจริงไปเล่นกันแรงแดงเถอะโหดกับแรงแดงอีกยิงทะลุกำแพงได้ด้วยอันนี้ก็โปรมา ดูซิจะมีเยอะไหมเนี่ยโหเกมที่แล้วผมเล่นนี่คือแบบบอทนี่คือตายวงตายวงตายวงจนเหลือ2คนนะผมได้ยิงแค่2ตัวเองนะโคตรน้อยเลย มันเลยบวกน้อยนะมาเมืองที่ว่าเดือดก็เฮ้ยเฮ้ยคน ตายปะวะ เอ้ยได้อยู่ตายอยู่ตายอยู่มันมีบางครั้งที่ผมยิงแล้วไม่ตายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยโดนมาโดนมาโดนมาเฮ้ยปืนนี้ดีอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ใช้ได้ใช้ได้ปืนนี้เคยเล่นอยู่ใช้ได้เลยใช้ได้เลย skill ที่ผมออกมาก็ประมาณนี้เลยนะไม่รู้ว่าโอ้ยเฮ้ยโห บอทลืมบอกเลยดูก็ปั๊มแรง ถ้าวันไหนที่แบบ โอ้ยเอ้ย นี่ดูก็ปั๊มแรงนะดีบอกตรงๆดูก็ปั๊มแรงนะดีขึ้นเอาขึ้นเอานะแรงบอกเลย โอ้ของ กระจิกกระจอยมากเลยไปเดี๋ยวเราไปขับรถลากอะไรดีกว่าเผื่อจะเจอ เอ้ยเอ้ยมีอยู่เอ้ยเดี๋ยว มันขึ้นไปอยู่ข้างบนหรือไงวะน่ะเมื่อกี้มีโอ้โหเต็มชกทุ่มเดี๋ยวไปเอาข้างหลังก่อนดีกว่าข้างหลังน่าจะง่ายกว่ามาบทน้อยบทน้อยดูซิเกมนี้จะบทเท่าไหร่เนี่ยผมอยากแรงแดงนะตอนนี้อยากขึ้นแรงแดงนะอยากมา comeback Free Fire อะไรอย่างงี้ ฮึบ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ถึกมากโคตรถึก ตัวบนตัวบนนี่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 ไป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 นักล่าบอทนักล่าบอทคลิปนี้ผมจะตั้งชื่อว่านักล่าบอทนะผมไม่มีอะไรเลย ด้วยความอยากเล่นล้วนๆนะคลิปนี้ นี่นะ เฮ้ย ไม่งางัดหัวไปหนึ่งดอกคลิปนี้จะเป็นคลิปเดียวและคลิปสุดท้ายที่ผมจะลงนะ <laughs> มาลองเล่นดูเฉยไม่มีอะไรนะก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมลงนะครับอะไรที่โอเคไปตามล่าหาสมบัติโอ้โหอะไรวะเนี่ยมีของอะไรวะเนี่ยไปเราไปดูคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกและคลิปสุดท้ายที่ผมจะทำนะ Free Fire โอ้โห ไอวงกาลนาว ดูซิว่าผมจะเจอคนบ้างหรือเปล่านะเกมนี้ไม่ใช่ว่าคนที่โดนบอทยิงตายไปเลยนี่มาลองดูกันว่าผมจะเจอคนหรือเปล่านะถ้าโชคดีก็อาจจะเจอแต่ถ้าโชคร้ายก็ ไม่เจออะไรเลยเว้ยของดีอยู่นี่เมืองพีคิดว่าเดือดเฮ้ยคน อุ้ย เดือดอยู่นี่เดือดอยู่นี่อะไรวะเนี่ยยิงกันปุ้งปังปุ้งปัง มองไม่เห็นอะ เอ้ยมองไม่เห็น โห โห เพี้ยนพานบอกเลยเพี้ยนพาน โอ้โหไม่ตายด้วยโอ้สุดยอดเอ้ยกระสุนจะหมดเดี๋ยวใจเย็นขอกระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อยกระสุนจะหมดอุ้ยโอ้ โห โอ้โห เดี๋ยวเห็นไหม มันยิงโคตรแรงเลยบอทโอ้โหนี่เป็นบอทอะไรอีกวะเดี๋ยวขอแอบก่อน นี่นะ บอทนี้ก็ตึงนะอย่าประมาทโอ้โห นี่ไง นี่ยังไม่ได้โผล่ไปยี่คือตายแน่นอนบอทนี้มัน aimbot แบบ1,000,000%เชื่อผมไหม นี่ต้องระยะประชิดเท่านั้นโอเค เห็นตึงๆเห็นตึงๆเดี๋ยวรอแป๊บเอาผมสักครู่นะครับแป๊บนึง เอาปืนนี้ดีกว่าปืนนี้ดีกว่าปืนนี้น่าจะแรงกว่าปืนที่เราใช้เมื่อกี้บอทกระตึงบลาดูบอทกระตึงบลา7คิวนอนนอ7คิวนอนนอเหมือนรู้งานอาชีพปุ๊บคิวนี้กระโดดเด้งดึงเลยมา มีบอ มันเอ้ยนู่นนี่ไงเม็ดเดียวปืนนี้ก็ดีนะแต่ว่าชาร์จไม่เป็นนะเล่นไม่เป็นนะโอ้โหเล่นแล้วตายทุกทีไม่เข้าใจกัน ชาร์จโคตรยากเลยเล่นไม่เป็นไปคิวแล้วว่าเดี๋ยวลองไปดูที่อื่นดูดีกว่าเผื่อจะเจอเยอะกว่านี้อุ้ยดูนู่นโอ้ยถลาย ยิงไป easy บอกเลยการไต่แหลงเป็นการไต่แหลงที่แบบโคตรง่ายนะตอนนี้ แทบไม่ต้องทำอะไรนะกังวลแค่บอทอย่างเดียวพอ ระยะไกลดีเราต้องย้ายมันเห็นนะ กดตัวไป ยอด อย่างนี้แหละถ้ามันไม่เห็นตัวเราก็โอเคนะแต่ถ้ามันเห็นตัวเราเมื่อไหร่นี้ตายนะบอกเลยตายอุ้ยนู่นอ๋อไม่มีตาฝาด10คิวนอนอมีไหมสงสัยต้องยิงเรียกแล้วมั้งเนี่ยในพีน่าจะหมดแล้วนะบอทโอเค มาสนุกไหม ไม่รู้ สนุกไหมก็สนุกตรงไหนวะเนี่ย เหมือนเล่นคนเดียวเลยเนี่ย เฮ้ยมันชิวจนง่วงอ่ะคิดเอามันชิวจนง่วงนะ ไม่มีคน มันชิวเกินไปนะตัวมันชิวเกินโอ้ยนู่น เรียบร้อย easy อุ้ยโอ้โหอะไรวะน้า นี่ไงผมเจอละที่แรกที่ผมเคยบอกโอ้พระเจ้าเยอะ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 อ๋อเยอะมาก นี่ไงหนึ่งศพ อีกหนึ่งศพโอ้ยเฮ้ยยิงบอลโอ้โหบอลยิงไม่โดนเลย ไม่ตาย โอเคตายอยู่ตายอยู่ทำเล่นไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้จะโดนบอลยิงอ้าว อยู่หลังไอวอลไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้ผมว่าผมก็อยู่หลังไอวอลนะโอ้โห14 kill มีแต่บอทล้วนๆอุ้ยแต่บอทโอ้โหอะไรวะเมื่อกี้ผมว่าผมก็อยู่หลังไอวอลนะมันตายได้ไงอ่ะมันตายได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะงงเหมือนกันนะโอเคก็ ประมาณนี้ละกันไม่ล้างตาแล้วเครียดล้างตานะ ล้างไม่ไหวนะเล่นกับบอทนี่คือแบบอะไรอยู่นะเอ้ยอะไรอ่ะ ของพี่เหรอ เว้ย อันนี้ผมมียังอ่ะ ไม่รู้ อะไรเดียเอาอะไรเดียเอาอะไรอันนี้ละกัน อ๋อยังอันนี้มันจะไม่ให้เลือกอ๋อมีกิจกรรมคนดูใช่ไหมโอเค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 ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วเพชรก็เหลือ3เพชรนะไม่รู้จะสุ่มอะไรนะไม่มีอะไรให้สุ่มให้ดูนะมีอะไรไว้ในตัวผมเนี่ย ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วตัวผมอะไรอ่ะมีกิจกรรมอะไรตอนนี้เหมือนว่าที่ผมเล่นอยู่มันจะมีกิจกรรมใหม่นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย ทำเล่นไปเอาสิเอาสิ ใส่เลยใส่เลย มีอะไรอีกวะเหมือนแรกอันนี้แรกเคยมีไปแล้วเฮ้ยที่สวยอยู่นะทำเล่นไปตัวนี้สวยอยู่นะ คุยใช้ได้เลยเนี่ยแต่ว่าไม่บวกเต้นนะมานี้ละกัน มีคนอยากให้ผมเล่นต่อไหม Free Fire นี่ไม่รู้เหมือนกันนะลองคอมเมนต์มากันได้นะแต่ผมไม่รู้จะเล่นยังไงเหมือนกันนะเล่นไม่เป็นละ มีอะไรไหมถ้าทุกคนให้ผมเล่นผมก็อาจจะเติมเพชรมาสุ่มนู่นสุ่มนี้ให้ดูแล้วกันเนาะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะโอ้โหคลิปนี้คือแบบไม่มีอะไรเลยจริงแล้วโอ้โหนี่ผมแรงดูผมจะให้โชว์มาโชว์ให้ดู นี่เป็นไงแรงแพทเลยนะเว้ยมีบอทได้ไงเนี่ย ดู บวกแค่10บวกแค่10โคตรน้อย คิวไป2บวกน้อยไงประมาณนี้ อันนี้โอ้โหอันนี้ผมเล่นโทรศัพท์อันนี้เล่นโทรศัพท์แล้วมันเลยบวกเยอะเล่นในคอมนี่โอ้ตายเอาตายเอาเดี๋ยวขู่ลุงมาแป๊บเดียวโดนบอทยิงตายโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับ Free Fire นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอะไรใจกันด้วยนะครับผมก็ไปแล้วผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม